นี่ขัดคราบซิงค์หรือคราบมหาสมุทรคะเนี่ยทำมาเป็นชาติแล้วยังไม่เสร็จเลยอะ
ซิงค์อะสะอาด แต่จิตใจอะ มัวหมอง
อะไร
พี่กำลังคิดเรื่องเป่าเป่าแอบชอบเป่าตังอยู่ใช่ไหมพี่กำลังคิดว่าจะเอาเรื่องนี้เนี่ยไปบอกกับน้าไลดีไหม
เอาจะไปบอกทำไมล่ะคะคุณเอิร์ธฮะ น้องเขาอุตส่าห์ขอให้ปิดเป็นความลับอะ
พี่พลา แต่เรื่องแบบนี้เนี่ยผู้ใหญ่ควรรู้ไว้ถูกไหม จะได้อยู่ในสายตา เผื่อเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยจะได้ช่วยกันทันไง
อืม งั้นพี่ก็ช่วยไปเปลี่ยนชื่อก่อนเลยจากพระสุธาเนี่ยเป็นเผือกสุธา เอ๊ะมันเรื่องของวัยรุ่นพี่จะไปยุ่งทำไม
ก็ฉันก็แค่เป็นห่วง
ห่วงแบบผิดๆอะเดพี่ห่วงแบบไม่เข้าใจวัยรุ่นอ่ะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของน้อง
ถึงจะเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ว่าเราก็คือครอบครัวไหมไอ้สัน อ่ะเอาอย่างนี้ ถ้าวันหนึ่งนุชเชอไปแอบชอบใครขึ้นมาแล้วน้าไลรู้ แต่น้าไลไม่ยอมบอกเราแกรับได้เหรอ
รับได้พี่เพราะว่าผมเนี่ยเคารพความเป็นส่วนตัวของน้อง
คอยบ่เสือ ถึงเวลาเขาจริงๆแกก็สอรอแซแลอยากรู้เหมือนเดิม
ยอมรับว่าผมอยากรู้ อยากรู้มากด้วยแต่ผมก็รอวันที่น้องเนี่ยจะมาบอกเราเอง เพราะคิดว่าถ้าน้องพร้อมเมื่อไหร่น้องคงเดินมาบอกผม อ๋อแต่ลืมไปพี่ไม่เหมือนผมไงพี่เป็นพี่ชายที่ไปจุ้นจ้านยุ่มย่ามกับน้องจนน้องเนี่ยไม่อยากพูดอะไรกับพี่ด้วย
ฉันไม่ได้จุนจ้านไม่ได้ยุ่มย่ามฉันแค่เป็นห่วงน้อง เพราะน้องตอนนี้คือวัยรุ่นก็จริงแต่ว่าน้องยังไม่บรรลุนิติภาวะไงซัน นึกออกใช่ไหม อ่าถ้าเกิดเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาตอนนี้เปาเปาจะรับผิดชอบตัวเองไหวไหม แล้วส่วนแกในฐานะที่เป็นคนแบบว่าปิดบัง จะช่วยเขารับผิดชอบยังไง อ่ะเงียบทำไมล่ะตอบมาสิ จะรับผิดชอบยังไง
อ่าเดี๋ยวนะคะ ที่คุณเอิร์ธพูดมันก็มีเหตุผลแหละแต่ว่า เป่าเปาก็เพิ่งแอบชอบไม่ใช่เหรอคะอย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายอะไรเลยแล้วรอดูไปก่อน
ไม่ได้ตีโพตีพายไปเลยพี่มันแค่เป็น
เฮ้ย ไอ้ซัน วันนี้ฉันไปเจอน้องบอลลูนมาเว้ย แกจำได้ปะ
บอลลูน
ก็เพื่อนแกสมัยเรียนมต้นไง นี่นี่นี่ วันนี้ฉันไปถ่ายโฆษณามา น้องเขามาเป็นนางเอกโฆษณาให้กับฉันเว้ย โคตรน่ารักเลยจำได้ยัง
โอ้โหเฮ้ย โตขึ้นเป็นกองเลยอ่ะโอ้ย
เนี่ย
จำได้พี่
แล้วเขาก็เออฉันจำได้ว่าแกเนี่ยก็เคยแอบชอบใช่ปะ อ่า
ใช่เลยพี่ผมชอบเขามาก
เฮ้ย
แต่จนเนี่ยมีคนคาบเอาเรื่องนี้เนี่ยไปบอกแม่ แล้วจนทุกคนรู้แล้วก็มาล้อแล้วบอลลูนเนี่ยก็เลิกยุ่งกับผมไปเลย
ฮะ ผู้ใดบอก
จะใครก็พี่เอิร์ธนี่ไง
เอ้า
คาบข่าวเรื่องนี้ของผมเนี่ยไปบอกแม่ เนี่ยจนบอลลูนเนี่ยไม่กล้าอยู่กับผมชีวิตของผมเนี่ยมันพังทลายก็เป็นเพราะพี่ ถ้าผมนะได้คบกับบอลลูนตอนนั้นนะป่านนี้นะผมมีลูกสองคนแล้วมั้ง
โอ้ไอ้ซันก็พูดเวอร์ไป
ใจเย็น
ตอนนั้นฉันทำเพราะฉันหวังดีนะเว้ย
ผมพูด หวังดีแล้วได้อะไรพี่ พี่จะรับผิดชอบอย่างที่ทำผมเสียหายขนาดเนี้ย แล้วพี่คิดดูนะถ้าพี่เอาเรื่องเปล่าๆเนี่ยไปบอกกันนะอะไร แล้วทุกอย่างมันเฟลอะ พี่จะรับผิดชอบยังไง อ่ะตอบดิอ่ะเงียบทำไมเงียบทำไมตอบดิ
ไอ้สันแต่อย่างน้อยมันก็อยู่ในสายตาผู้ใหญ่ไง
สายตาผู้ใหญ่แล้วจิตใจของเด็กล่ะพี่เคยนึกถึงมั้งปะ ผมไม่รู้อะถ้าพี่เอาเรื่องเนี้ยไปบอกน้าไรนะ ผมไม่มีวันให้อภัยพี่แน่ ไอจีอะไรส่งมาด้วย
เบิ้งรูปมูซื่อๆคือมาตีกันได้วะสองคนนี่
มาได้จังหวะ
จังหวะอะไรพี่
จังหวะนรกค่ะ
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยของพี่อะไรอ่ะ
น้องๆจ๋าน้องๆ
เอาอะไร
เดี๋ยวเราจะแวะวัดแรกแถวแถวรังสิตกันนะ
อ๋อ
อ่า
นี่น้าซื้อพวงมาลัยไหว้พระเตรียมไว้ให้น้องๆด้วยสวยไหม
อืมสวยจังเลยครับ
อันนี้ของพอลล่านะจ๊ะ
ขอบคุณจนา
อ้า
อันนี้ก็เก็บ
ว
น่ารักนะเนี่ย
ไว้ให้น้องซันส่วนอันนี้ก็ของน้า และอันนี้ก็ของน้องเอิร์ธจ้ะ
หืม
เอาสิรับไว้ลูก
เดี๋ยวนะครับทำไมคนอื่นได้ดอกไม้ทำไมผมได้เป็นกะลามะพร้าวครับ
เอานี่คุณเอิร์ธก็แบบนี้ไง <coughs> นี่นะ ทำแบบนี้
ทำอะไร
สงสารกระเทยเถ่าบ่มีข้าวกินแน่ครับบาทสองบาทก็บริจาคได้เด้อ
โอ๊ ย
ไอ้มันรัดคอตายเลย
พอลล่านี่พอลล่าแกอย่ามาพูดเล่นๆแบบนี้นะแกรู้ไหมว่าวัดเนี้ยเขามีศาลตาพร้าว
ฮะ ฮะ
อ้าว
อืม
ขึ้นชื่อเรื่องขอความรัก
อ๋อ
ใครเอากะลาคู่ไปถวายแป๊บเดียวได้คู่ครองแล้ว
เฮ้ย
จริงๆอยากจะได้เมียอยากจะได้ลูกแบบไหนเราขอเลยลูก
ทำจริง ใช่ครับนายสาธุเห็นไหมนี่เราก็ไปลบหลู่ไงเห็นไหมเมื่อกี้บาปนะเนี่ย
ได้แน่ๆได้แน่ๆ โอ้ก็ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้ไง
เก็บไว้ดีๆเลย
คนบางคนเนี่ย ขอไปมันก็ไม่ได้หรอกครับ
เอา
เพราะทำบาปกรรมเยอะ
น้องซันหมายความว่าไงลูก
ผมหมายถึงไอ้พวกที่ชอบขัดขวางความรักชาวบ้านนะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยทำไปทีก็ยังไม่สำนึกโตขึ้นมาก็ยังจะทำอีก
ฉันทำอะไรคอยย่ำบริเห็นอย่างเลย
ตอนนี้ไม่แต่ตอนหน้าก็ไม่แน่เรื่องแบบนี้แค่คิดมันก็บาปละ
อะไรน้องซัน น้องซันพูดอะไรอะนะงงไปหมดแล้วอะใครทำอะไรเหรอลูก ใครทำอะไร เอ่ออะไรลูกเป็นอะไร
นะนี่
ฮะ
รีบขึ้นรถเลยดีกว่านะแดดแรง
อะไร
ผิวยุ่ยหมดแล้วเนี่ยเร็วๆ
เออผิวแกหรือผิวฉันโอ้นี่กัดฉันตลอดนะไม่ไม่ไม่ปล่อยเลยนะแกอือหือนี่อย่างนี้ต้องเอากระดูกให้หักเลยนะ
เออปะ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 ขึ้นรถขึ้นรถเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอีก
พี่คิดดีๆนะ ผมหวังว่าพี่เนี่ย จะไม่พลาดเรื่องเป่าๆเหมือนที่พลาดเรื่องผมเอง
เอ๊ะบ่พลาดดอก มาใกล้อะไรขนาดนี้ ฮะผมชี้ปอบ ฮะ เออขนมา ง่าไปนี่